Yo what's up ทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง galaxia เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้กลับมากับการ reaction นะครับผมYUNGTARR นั่นเองเพลงโคมไฟระย้านะครับผมทุกคนอัลบั้มที่แล้วนะครับผมสวัสดีครับอัลบั้มดีมากๆนะครับผมจะบอกว่าYUNGTARRเนี่ยเฟี้ยวมากๆนะครับผมรู้จักเพลงที่คนไทยชอบแนวไหนนะครับผมแล้วก็ยังเป็นตัวเองอยู่นะแล้วก็มาเพลงนี้ครับผมโคมไฟระย้ามีเนื้อเพลงด้วยนะทุกคนอุ้ยทุกคนสามารถให้คะแนนเพลงนี้ได้นะครับผมหนึ่งถึงสิบเพลงนี้ให้คะแนนเท่าไหร่นะครับผมคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมอยากให้ผม reaction เพลงไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างเหมือนกันนะครับผมเราไปดู reaction กันเลย let's go
Came from จากมาผมไม่มีตังค์ I was shy by myself แม่ผมจะสอนมาทุกครั้งให้เรามีมากแค่ไหน แต่สุดท้ายมันหมดไปถ้าเราไม่ save
ไหนอยู่
Sorry mama I'll be wasting my money จนผมไม่ได้ต่อถึง college มองไม่ปริญญาตอนนี้ไม่สำคัญ
โอ้
mama I gonna give you a trophy. Wow, round and bling around my body look like โคมไฟระย้า
ไหนอยู่
โคมไฟระย้าโคมไฟระย้า Yeah I see you baby เธอมองมาเป็นระยะ Wow, round and bling around my body look like โคมไฟระย้า
โคมไฟระยะ
โคมไฟระย้า
เพลงโคตรติดหู
โคมไฟระย้า
เฮ้ยด้านหลังนี่เพอร์ซี่นี่หว่า
เธอมองมาเป็นระยะ ถ้าไม่แรปอย่างนี้แล้วเธอจะมองมาอยู่ไหม ถ้าไม่สวยอย่างนี้แล้วเธอจะฟอมาอยู่ไหม
เยเค
ถ้าไม่มี Rex เท่านี้แล้วเธอจะรอกันอยู่ไหมเธอทำให้ฉันนั้นมีค่าการันตีว่าเธอนั้นมองมาไม่ต้องกังวลว่าเธอจะดูมา
โอ้ โอ้
ไม่ draw the push Sparking tight I stay on the porch
โอ้
Five white white just standing on the yard I going fast แล้วกูพลัง
Damn
harsh Yeah
โอ้
Can you give me a kiss ตอนนี้ละกูจะ now I need a fucking gold
โอ้
Money never change ยังตามไป listen need a but you need a bit of course กูอายุมันน้อยแต่พยายามทำให้ตังกูนั้นยังไม่น้อย
โอ้
แต่พวกมึงยังตามมาเลย
Switching flow
What's the point I got เทมาฮอกแกงอีนะฮะน่าร่อย
โอ้
ขอเทอย่างเดียวไม่พอถึงมึงเทมาแค่ไหนแต่ว่าตังค์พอและต้องหาตังค์ทุกวันกูต้องเทตลอดมีชีวิตอยู่ทุกวันให้กูเทก็พออยู่สู้มีไม่มีไรในกระเพาะอยากจำได้ดีที่ซื้อลิ้นเป็นสิ่งแรกที่มันลงในกระเพาะ
โอ้เสียงโคตรเฟี้ยว โอ้
ตื่นมาคอผมนั้นคนแทบแทบอยากจะไปหาหมอตอนนี้ผมรู้สึกแสบในท้องจำได้ที่ตอนที่กูไม่มีตังค์กูจำได้ว่าเท่านี้มันมีไม่พอ
โอ้
Remember ในดีคนในที่ไม่รอกูเลยแรงตัวแท้ๆเพื่อตัวกูก็พอ
เนี่ย
Yeah proud of me เลยมอง with eyes somebody look like chandelier ผมไม่ค่อยสิบเล่าจะบอกไม่เป็นไรเพราะว่านี่มันเบียร์
โอ้ โอ้
She know I work is so damn hard เธอบอกก็พักเธอเพลีย Yeah I'm going hard รู้ไว้ว่าชีวิตกูมีเท่านี้
โอเคเพลงโคตรดีอ่ะเฮ้ยมีกัน
What we I so body look like motherfucking coffee yeah yeah
วู้
Bling around my body look like
โคมไฟระยะโอ้โคตรเฟี้ยว
Yeah I see you baby เธอมองมาเป็นระยะ Walk, walk, walk around and bling around my body look like โคมไฟระย้า
วู้
โคมไฟระย้า Yeah, I see you baby เธอมองมาเป็นระยะ Walk around and bling around my body look like โคมไฟระย้าโคมไฟระย้าโคมไฟระย้า Yeah, I see you baby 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 มองมาเป็นระยะ
วู้ YUNGTARR ไม่เคยผิดหวังเลยนะผม เพลงแนวนี้นี่คือแบบว่าเขาเก็บหมด สุดจริง เอาไลค์ไปเลยหนึ่งที YUNGTARR Damn, this is fire, bro. ผมชอบท่อนนี้มากเลยอะท่อนที่แบบ switching flow อะ
อยู่ไหมถ้าไม่มี rest เท่านี้แล้วเธอจะรอมันอยู่ไหมทำให้ฉันนั้นมีค่าการันตีว่าเธอนั้นมองมาไม่ต้องกังวลว่าเธอจะดูมา
เนี่ย
Yeah, my draw at the push
วู้
smoking chai I stay on the porch
วู้
Why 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 just standing on the yard going fast like กูพลัง harsh yeah can you give me a kiss I need a cushion now I need a fucking gold
วู้
Money never ฉันยังตามไป listen need a brush you need a bit of course uh, กูอายุมันน้อยแต่พยายามทำให้ตังค์กูนั้นยังไม่น้อย
วู้
และพวกมึงก็ยังตามมาเลย what's the point I got take my whole gang in a hundred ร้อยโคตรเท่อย่างเดียวไม่พอถึงมึงเท่มาแค่ไหนแต่ว่าตังค์มันพอและต้องหาตังค์ทุกวันกูต้องเท่ตลอดมีชีวิตอยู่ทุกวันให้กูเท่ก็พออยู่สู้มีไม่มีไรในก็พออยากจะ
โคตรเฟี้ยวโอเค เดี๋ยวเราไปดูเนื้อเพลงกันแล้วนะผม เพลงโคมไฟระย้าของ YUNGTARR นะผมว่าจะเป็นยังไงนะ Let's go. มาครับผม เนื้อเพลงโคมไฟระย้านะผม Let's go.
Came from the mud ผมไม่มีตังค์ I was shy by myself แม่ผมจะสอนไว้ทุกครั้งให้เรามีมากแค่ไหนแต่สุดท้ายมันหมดไปถ้าเราไม่ save
อันนี้โคตรเฟี้ยวนะครับผม Came from the mud นะครับผม ผมไม่มีตังค์นั่นเองนะครับผม Came from the mud ก็หมายถึงว่ามาจาก มาจากจุดต่ำอะไรเงี้ย จุดต่ำสุดอะไรเงี้ย จริงๆ คนไทยก็ใช้หลายคนนะครับผม เขาบอกว่าแบบออกมาจากโคลนอะไรเงี้ย mud มันแปลว่ามันเป็นสแลงแปลว่าโคลนได้ด้วยมั้งแล้วก็ mud แปลว่าจุดต่ำอะไรเงี้ยประมาณนี้ถ้าผิดขออภัยนะครับทุกคน ถ้าแบบว่าผมผิดยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอเคครับผม I was shy by myself นะครับผม ผมจะแบบว่าดังด้วยตัวเองอะประมาณนี้ I was shy by myself นะครับผม ให้เรามีมากแค่ไหน แต่สุดท้ายมันก็หมดไปถ้าเราไม่ save นะครับผม อันนี้เรื่องจริงเลยนะครับผม ผมก็เป็นประสบปัญหาอยู่ตอนนี้นะ ก็คือแบบไม่ save ตังค์ไม่ save อะไรนะครับผมทุกคน ก็ใครมีให้กู้สักสองร้อยไหมครับ <laughs> เปิดมาก็คือเปิดมาก็ร้องเลยนะอย่างตามแบบว่าไม่มีการ intro อะไรทั้งนั้นนะ
Came from the mud ผมไม่มีตังค์ I was shy by myself แม่ผมจะสอนไว้ทุกครั้งให้เรามีมากแค่ไหนแต่สุดท้ายมันหมดไปถ้าเราไม่ save
อื ม
Sorry mama I'll be wasting my money จนผมไม่ได้ต่อถึง college
Sorry sorry mom that I be wasting my money จนผมไม่ได้ไปต่อถึง college นะครับผมก็ประมาณว่าขอโทษนะครับแม่ผมอ่ะใช้เงินแบบว่าใช้เงินที่แบบว่าทำมันได้อ่ะใช้ไปในสิ่งที่แบบว่าอะไรประโยชน์อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่ได้แบบว่าอะไรประโยชน์มากมายหรอกแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดผลกำไรเกิดมานะครับผมนั่นแหละประมาณนั้นจนผมไม่ได้ไปต่อถึง college ก็คือหมายว่าเรียนจบมัธยมแล้วไม่ได้ไปต่อมหาลัยนั่นเอง ก็คือใช้เงินหมดไปแบบว่าไม่ได้มีเงินไปต่อมหาลัยอะไร
Money จนผมไม่ได้ต่อถึง college มองใบปริญญาตอนนี้ไม่สำคัญมากๆ I gonna give you a trophy.
มองใบปริญญาตอนนี้ไม่สำคัญนะครับผม Mama I gonna give you a trophy นะครับผมก็ประมาณว่าเส้นทางศิลปินเขามันชัดเจนแล้วนะครับผมหลังจากที่เขาบอกว่าจบมาจากม .หก นะครับผมเส้นทางศิลปินYUNGTARRก็ชัดเจนแล้วนะครับผมแล้วก็ Mama I gonna give you a trophy นะครับผม Mama แม่ครับเดี๋ยวผมจะเอาถ้วยแชมป์มาฝากแม่เองอะไรประมาณนี้นะครับผมแบบว่าถ้วยแชมป์ในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าถ้วยที่เป็นแบบเย้แบบนี้นะครับผมไม่ใช่นะครับผมอาจจะหมายถึงว่าอ๋อความสำเร็จก็ถ้วยแชมป์ก็อาจจะเป็นโล่ YouTube หนึ่งแสน sub ก็ได้หรือว่าการที่แบบไปทัวร์ทุกเดือนแล้วเอาเงินมาให้แม่ อันนี้ก็เป็น trophy ได้เหมือนกันนะครับผมทุกคนตอนนี้ยัดYUNGTARRก็เกือบหนึ่งแสน sub แล้วนะอีกสี่หมื่นนะครับผมทุกคน
Give you a trophy. Walk around with bling around my body look like โคมไฟระย้า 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 Yeah, I see you baby เธอมองมาเป็นระยะ Walk around with bling around my body look like โคมไฟระย้า
ไฟระยะ
โคมไฟระย้า โคมไฟระย้า
ตรงนี้ก็เป็นท่อนฮุกนั่นเองนะผมทุกคน Walk around with bling around my body look like โคมไฟระย้านะครับผม ผมออกมากับ bling อะ around my body ก็คือแบบว่ารอบตัวผมเลยนะผม bling ก็อาจจะเป็นเพชรนะครับผม หรือว่าเป็นเครื่องเงินอะไรเงี้ยที่มันแบบว่าสะท้อนแสงแบบเอาไฟจีแบบเอาไฟแบบว่า เปิดไฟใส่แบบว่าเปิดไฟมือถือใส่แบบนี้นะครับผม แล้วก็แบบว่ามันก็จะว่าเล่นไฟนะครับผม look like โคมไฟระย้านะผม โคมไฟระย้าก็ chandelier นั่นแหละ ที่ทุกคนรู้นะครับผม มันก็จะแบบว่าสวยงามนะผม bling bling อะไรประมาณนี้ Yeah I see you babe เธอมองมาเป็นระยะนะผม Yeah ผมเห็นคุณนะครับที่รักคุณมองมาเป็นระยะอ๋อประมาณนี้อ่ะมันก็เป็นแบบว่าเหมือนคำที่แบบว่าให้มันเข้ากันนะ
Yeah, I see you baby เธอมองมาเป็น
ระยะ
ถ้าไม่แรปอย่างนี้แล้วเธอจะมองมาอยู่ไหม ถ้าไม่ swag อย่างนี้แล้วเธอจะ fall มาอยู่ไหม
ถ้าไม่แรปอย่างนี้เธอจะมองมาอยู่ไหมนะผม ถ้าไม่ swag อย่างนี้เธอจะ follow มาอยู่ไหมนั่นเอง ก็หมายถึงว่าถ้าผมไม่แรปแบบนี้นะผม เธอยังจะสนใจผมอยู่ไหมแรปแบบว่าเป็นYUNGTARRแบบนี้นะผม แล้วก็ถ้าผมไม่ swag แบบนี้นะผม swag มันอาจจะหมายถึงความเท่ แต่งตัวเฟี้ยว swag นะผมมันอาจแปลได้หลายความหมายแบบ cool อะ cool outfit หรือว่าเท่แบบนี้นะผม เธอยังจะ follow ไอ จี มาอยู่ไหมนั่นเองนะครับผม
ถ้าไม่มี rest เท่านี้แล้วเธอจะรอกันอยู่ไหมเธอทำให้ฉันนั้นมีค่าการันตีว่าเธอนั้นมองมาไม่ต้องกังวลว่าเธอจะดูมา ไม่ draw the push.
ก็ตรงเมื่อกี้นะผมYUNGTARRบอกว่าถ้าไม่มี racks เท่านี้เธอจะรอกันอยู่ไหมนะผม racks นี่หมายถึงว่าไม่ใช่แปลว่าชั้นวางนะครับผม ไม่ใช่ rack หรือว่าอะไรเงี้ยที่อยู่แบบชั้นวางอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับผม racks แปลว่าเงินนะครับผม ten racks มาจะแปลว่า หมื่น racks อะแปลว่า พัน พัน ดอลลาร์นะครับผมทุกคนมันหมายถึงเงินก็ได้นะครับผมแต่ว่าในความหมายผมเคยเห็นสัมภาษณ์เขาบอกว่า ten racks ก็คือ หมื่น ดอลลาร์นะครับผม หนึ่งร้อย racks ก็คือ หนึ่งแสน ดอลลาร์นั่นเองเพชรมันทำให้ฉันนั้นมีค่านะผมการันตีว่าเธอนั้นมองมาไม่ต้องกังวลว่าเธอจะดูไหม ก็เพชรมาทำให้แบบว่าตัวผมแบบ shining ดูแบบมีค่านะผมรู้เลยครับผมว่าเธอต้องมองผมแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยเออเฮ้ยความหมายดี
เธอทำให้ฉันนั้นมีค่าการันตีว่าเธอนั้นมองมาไม่ต้องกังวลว่าเธอจะดูมา ไม่ draw the push Sparking tight I stay on the porch Five white white just standing on the yacht Going fast แล้วกูพลัง harsh Yeah Can you give me a kiss?
ตรงนี้โคตรเฟี้ยวนะครับผม บอกว่า yeah I drove not a Porsche smoking joint I stand on the porch อันนี้มันแปลว่าผมอะขับรถแต่ว่าไม่ใช่ Porsche หรือว่าไม่ใช่ Porsche นะครับผมไม่ใช่ Porsche นั่นเอง smoking joint stand in a porch นะครับผมก็คือ smoking อะ smoke อะ <laughs> แล้วก็ยืนอยู่ตรงระเบียงนั่นเองครับผมฝันว่าจะได้ standing on the yacht นะครับผมฝันว่าผมเนี่ยจะได้ไปยืนอยู่บนเรือนะผมเรือที่แบบว่าแปลว่าเรือที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเรือที่มันไปท่องเที่ยวอะเรือแบบหรูๆอะไรเงี้ย going fast รถกูพลัง horse นะครับผมทุกคนเฮ็ดเครถกูอะพลังม้านะครับผมแบบแรงม้าแรงอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะแปลว่า Ferrari ก็ได้นะทุกคน อันนี้ผมคิดเองว่า going fast รถกูพลัง horse เนี่ยแปลว่า Ferrari นะครับผมแต่ว่ารถหลายๆคันมันก็จะมีพลังม้าอยู่แล้วล่ะแบบแรงม้าไม่ใช่พลังม้า <laughs> อีแปลกๆ
Yacht Going fast likeกูพลัง harsh Yeah Can you give me a kiss I need a cushion now I need a fucking gold Yeah Money never change ยังตามไป listen need a but you need a bit of course uh กูอายุมันน้อยแต่พยายามทำให้ตัง
Can give me a kiss นะผม ตอนนี้โคตรจะหนาว I need fucking God Money never change อย่างต้าไปเลยสักนิด What you need like bay of course Can can give me a kiss นะผมก็ฉันขอจูบหน่อยได้ไหม ตอนนี้โคตรจะหนาวนะผม ผมโคตรอยากกอดเลย Money never change อย่างต้าก็คือว่าเงินไม่เคยเปลี่ยนอย่างต้าเลยนะครับผม What you need like bay of course ครับผม คุณต้องการอะไรครับผมได้เลยเดี๋ยวผมจัดให้
You need a bit of course uh กูอายุมันน้อยแต่พยายามทำให้ตังกูนั้นยังไม่น้อยและพวกมึงก็ยังตามไม่เลย What's the point I got take my heart gang in อาหารอร่อยโคตรเท่อย่างเดียวไม่พอถึงมึงเท่มาแค่ไหนแต่ว่าตังค์มันพอและต้องหาตังค์ทุกวันกูต้องเท่ตลอดมีชีวิตอยู่ทุกวันให้กูเท่ก็พออยู่สู้มีไม่มีไรในกระเพาะอยากจำได้ดีที่ซื้อลืมเป็นสิ่งแรกที่มันลงในกระเพาะตื่นมา
กลัวอายุยังน้อย แต่พยายามทำให้ตังกูนั้นยังไม่น้อยนะครับผม ก็คือว่าทำตังให้มันเยอะๆ เห็นคลิปพวกมึง เห็นพวกมึงเกลียดยังต้า man I like what's the point นะผม ก็มึงเกลียดยังต้าเหรอ มึงบอกกูหน่อยดิว่าตรงไหน ตรงไหนที่มึงทำทำให้มึงเกลียดกูอะไรเงี้ย I gonna take my whole gang กินอาหารอร่อยนะครับผม ก็คือจะพาแก๊งไปแบบใช้ชีวิตแบบสบายนะครับผมโคตรเท่อย่างเดียวไม่พอ ถึงมึงเท่มากแค่ไหน แต่ว่าตังค์ไม่พอ กูต้องหาตังค์ทุกวัน กูต้องเท่ตลอด มีชีวิตอยู่ทุกวันให้กูเท่ก็พอนะครับโอ้ยกูเท่อย่างเดียวไม่พอ โอ้โห ขอโพสเฟซบุ๊กเลยแบบนี้ <laughs> กูเท่คนเดียวไม่พอนะผม ถึงเท่มากแค่ไหนกูคิดว่าตังค์ก็ยังไม่พอนั่นเองนะผม กูต้องหาตังค์ให้ทุกๆวันให้มันเท่ตลอด ชีวิตนี้กูขอให้กูเท่ก็พอ โอ้โห นี่ครับผม status เฟซบุ๊กของผมนะ <laughs> โคตรเฟี้ยวคำนี้โอ้โห
มีชีวิตอยู่ทุก วันให้กูเท่ก็พอ You to me ไม่มีไรในกระเพาะอยากจำได้ดีที่ซื้อลีนเป็นสิ่งแรกที่มันลงในกระเพาะตื่นมาคอผมนั้นคนแท้แทบอยากจะไปหาหมอตอนนี้ผมรู้สึกแสบในท้องจำได้ดีตอนที่กูไม่มีตังค์กูจำได้ว่าเท่านี้มันมีไม่พอ Remember กันได้ดีคนในที่ไม่รอกูเลยแต่งตัวแท้ๆเพื่อตัวกูก็พอ She said I'm proud.
อ่า ตรงนี้นะครับผม บอกว่า used to be ไม่มีอะไรในกระเพาะนะครับผม ก็ไม่มีอะไรแบบว่าข้าวยังไม่ตกถึงท้องเลย ยังจำได้ว่าซื้อ lean เป็นสิ่งแรกที่มาลงในกระเพาะนะครับผมก็ lean ก็ทุกคนก็ if you know you know นะครับผมทุกคนก็ถ้าคุณรู้เราก็รู้กันนะครับผม lean มันแปลว่าอะไร ทุกคนก็น่าจะรู้หมดละจะพันหยาบอย่างต้า ตื่นมาคอผมนั้นโคตรแห้งแทบอยากจะไปหาหมอ แล้วตอนนี้ผมรู้สึกแสบในท้องนะครับผม ยังจำได้ดีตอนที่กูไม่มีตังค์ครับกูจำได้ว่าเท่านี้มันมีไม่พอ remember กันได้ดีคนไหนที่ไม่รอ ก็คือคนที่แบบว่า เอ้ย ไม่อยู่เคียงข้างในวันที่ทำมาแบบว่าเริ่มมามา day one อะไรเงี้ย คนไหนมันออกไปจากแก๊งก่อนกูก็ยังจำได้ดีนะครับผม กูเลยแต่งตัวเท่ๆให้ตัวกูก็พอนะครับผม เอาอีกแล้ว status เฟซบุ๊กอีกแล้วเนี่ย
ท้องจำได้ที่ตอนที่กูไม่มีตังค์กูจำได้ว่าเท่านี้มันมีไม่พอ Remember กันได้ดีคนในที่ไม่รอกูเลยแต่งตัวแท้ๆเพื่อตัวกูก็พอ She say I'm proud of me เลยมอง with eyes on body look like chandelier ผมไม่ค่อยซิบเล่าจะบอกไม่เป็นไรเพราะว่านี่มันเบียร์ She know I work it so damn hard เธอบอกก็พักเธอเพลีย Yeah I'm going hard รู้ไว้ว่าชีวิตกูมีเท่านี้
She said she proud of me นะผม Prada คำว่า Prada นี่มันไม่ได้แปลว่าเอ่อแบรนด์ Prada นะผมทุกคน Prada มันคือถึงว่ามันมาจากคำว่า proud I so proud of you I pro Prada อะไรประมาณนี้นะผม I proud of you I proud of you นั่นเองนะผม I proud of you มันเป็นว่าคำแบบคำแสลงนะผมทุกคน She said she proud of me นะผม เธอบอกว่าเธออะประทับใจในตัวในตัวผม ภูมิใจในตัวผม Walk with ice on body look like chandelier นะผมก็คือ ice นี่คือเหมือนเพลงก่อนหน้านี้ครับผมเพลง Four Band นะที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้ ice นี่คือแปลว่าเพชรนั่นเองนะผม มันเป็นคำแสลงนั่นเอง Ice on my body ครับผม look like chandelier ก็คือทุกคนเคยเห็นโคมไฟ chandelier ไหม เวลาเอาไฟแบบว่ามันว่าเปิดไฟมันจะมีแสงระยิบระยับอะไรเงี้ย เพชรก็เหมือนกันนะผมเพชรที่อยู่บนคอ เวลาเอาโทรศัพท์ไปจี้แบบเนี้ยแบบนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ใช่เพชรนะ แต่ว่าถ้าเอาไปจี้อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบแสงวิบวับวิบวับนะผมโคตรเท่เขาเรียกว่า Diamond Dancing ผมไม่เคย sip เหล้าเพราะผมผมไม่ค่อย sip เหล้าเธอไม่เป็นไร เพราะว่านี่มันเบียร์นะผม <laughs> ไม่ sip เหล้าแต่กินเบียร์นะ She know I'm working so damn hard นะผมเธอก็พักถ้าเพลีย Yeah I'm going hard เธอรู้เวลาผมมีเท่านี้นะผมก็ผมไม่ค่อย sip เหล้าเพราะว่านี่มันเบียร์ครับผม <laughs> แล้วก็ she know I'm working so damn hard นะเธอรู้ว่าผมว่าผมอะทำงานแบบโคตรหนักโคตรจะหนักนะผมคำว่า damn hard เนี่ยเขาแบบว่าคำว่า damn แบบว่าโคตรคำว่า damn มันแปลได้หลายอย่างอะอย่างที่ผมพูด damn โคตรเท่ damn ตกใจอะไรเงี้ยมันแปลว่าเหมือนขยายคำนั้นๆนะผม ถ้า work work so hard ธรรมดามันก็อาจจะไม่เท่ work so damn hard นี่โคตรเท่เธอก็พักถ้าเธอเพลียนะผมอย่า going hard ถ้าเธอรู้ว่าผมมีเท่านี้หลังจากนี้ก็จะเป็นแบบว่าท่อนฮุกแล้วนะผมทุกคนก็แปลไปแล้ว โอเคผมเพลงโคมไฟระย้าก็ได้จบไปแล้วครับผม reaction แล้วก็แบบดูความหมายเพลงวิเคราะห์เพลงเล็กน้อยนะYUNGTARRก็พยายามเล่าเรื่องนะผมที่เรียนจบมาแล้วก็ไม่ได้เรียนต่อแล้วก็ขอโทษแม่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบจะเอาถ้วยแชมป์ไปฝากแม่ แล้วก็พูดถึงมาว่าแฟนนะครับผมที่ไม่ใช่แฟนดิแบบ baby อะสไตล์YUNGTARRเลยเพลง baby ก็YUNGTARRก็จะพูดว่า ถึงแบบว่าสาวๆอะไรเงี้ย หนึ่งในท่อนที่ดีมากๆนะครับผมท่อนที่บอกว่า money never change YUNGTARR ไปเลยสักนิดนะครับผมอันนี้เฟี้ยวมากๆนะครับผมแล้วก็ตอน switching flow นะทุกคนตอนที่บอกว่าตอน switching flow บอกว่า jam dry jam drop not a Porsche smoking joint stand on the porch นะครับผมฝันไว้ว่าจะ standing on the yacht going fast รถกูพลัง horse นะครับผมอันนี้เฟี้ยวมากๆนะครับผมท่อนที่แบบว่าผมจะเอาไปโพสต์ Facebook เลย <laughs> โคตรเท่อย่างเดียวไม่พอนะผมถ้าถึงมึงเท่มากแค่ไหนแต่ก็คิดว่าตังค์คงไม่พอนะกูต้องหาตังค์ทุกวันต้องเท่ตลอดเพราะเพราะว่ากูต้องเท่ตลอดนะผมยังมีชีวิตอยู่ทุกวันแต่กูขอกูเท่ก็พอนะผมอันนี้เฟี้ยวมากๆนะก็เพลงนี้ผมให้ แปดจุดห้า นะผมทุกคนดีมากๆดีแบบเฟี้ยวเลยอาจจะให้เก้าได้เลยนะจริงๆแล้วถ้าแบบทำเพลงแนวนี้ได้ดีมากๆนะทุกคนให้คะแนนเท่าไหร่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงผมแปลผิดตรงไหนคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ เราไปเจอกันในคลิปหน้านะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับผม Let's go.